ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเรื่องเล่าเสียงจากอีกโลกไขความลับโลกวิญญาณ วันนี้ผมมีเรื่องราวสุดลี้ลับและชวนขนลุกที่ถูกส่งตรงมาจากทางบ้านโดยคุณพลอย เธออยากแบ่งปันประสบการณ์จริงกับเหตุการณ์ที่เธอไม่มีวันลืม เรื่องนี้เกิดขึ้นกับคุณพลอยที่วัดถ้ำแห่งหนึ่งในเขตเชียงคาน วัดแห่งนี้ตั้งอยู่บนภูเขา เงียบสงบและห่างไกลจากแสงสีเมือง คุณพลอยได้เดินทางไปจำศีลที่นั่นพร้อมกับเพื่อนอีกสองคน ค่ำคืนนั้นหลังจากพระอาจารย์เทศนาเสร็จก็ประมาณเที่ยงคืน พวกเขาก็แยกย้ายกันไปพักผ่อน คุณพลอยและเพื่อนๆกางเต็นท์นอนอยู่บนยอดเขา เต็นท์ของวัดที่เธอใช้เป็นเต็นท์พิเศษที่สามารถเปิดหลังคามองเห็นดวงดาวจากข้างในได้เลย ก่อนจะแยกย้ายกันนอนมีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้น คุณพลอยเล่าว่า หลังจากพระอาจารย์เข้าฌาน เธอกับเพื่อนยังไม่ได้สวดมนต์เลย ทั้งสองจึงพากันไปหน้าองค์พระบนยอดเขาเพื่อสวดบทพระมหาจักรพรรดิ ที่ตรงนั้นไม่มีไฟฟ้า มีเพียงแสงจากพลังงานแสงอาทิตย์ที่ให้แสงสว่างเพียงน้อยนิด และแล้วสิ่งประหลาดก็เกิดขึ้น จู่ๆไฟดวงสุดท้ายก็ดับลง ในจังหวะที่พวกเธอกำลังสวดมนต์อยู่พอดี คุณพลอยบอกว่า ตอนนั้นเธอแปลกใจมาก เพราะไฟดับแบบไม่มีสัญญาณล่วงหน้า มันเหมือนมีบางอย่างไม่อยากให้พวกเธอสวดต่อ แต่เรื่องชวนขนลุกยังไม่จบแค่นั้นครับ หลังจากกลับมาที่เต็นท์คุณพลอยก็ยังคงนั่งสวดบทพระมหาจักรพรรดิเหมือนที่เธอมักทำเป็นปกติ ไม่นานเสียงหมาหอนก็ดังขึ้น จากที่ไกลๆแล้วค่อยๆดังขึ้นและใกล้เข้ามาเรื่อยๆ เสียงนั้นไม่ได้หอนแค่ตัวเดียว และที่แปลกคือ ยิ่งคุณพลอยสวด เสียงหมาก็ยิ่งหอนแรงขึ้น จนกระทั่งเพื่อนที่นอนอยู่เต็นท์ข้างๆ ถึงกับโทรมาหา พลอยได้สวดอะไรอยู่หรือเปล่า เพื่อนถามด้วยเสียงร้อนรน หมามันหอนไม่หยุดเลยนะ คุณพลอยตอบไปว่า ตอนนี้กำลังสวดบทพระมหาจักรพรรดิอยู่ เพื่อนรีบบอกทันทีว่า หยุดเถอะนอนไม่ได้แล้ว ด้วยความงงและสงสัย คุณพลอยจึงลองหยุดสวดดู และทันทีที่หยุดเสียงหมาทั้งหมดก็เงียบลงสนิท เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นมาก่อน เงียบจนได้ยินเสียงลมหายใจตัวเอง นี่คือเหตุการณ์จริงที่คุณพลอยประสบด้วยตัวเอง เรื่องราวนี้ทำให้เธอตั้งคำถามว่า บทสวดพระมหาจักรพรรดิมีพลังบางอย่างหรือไม่ หรืออาจเป็นเสียงเรียกที่ปลุกบางสิ่งให้ตื่นขึ้นมา ขอบคุณที่ติดตามรับฟังครับ ถ้าคุณเคยมีประสบการณ์แบบนี้ หรือมีเรื่องลึกลับที่อยากแบ่งปัน สามารถส่งเข้ามาได้ที่ช่องของเรา เรื่องเล่าเสียงจากอีกโลก ไขความลับวิญญาณ คืนนี้คุณพร้อมจะสวดมนต์ท่ามกลางความมืดหรือยัง